ชาวไร่อ้อยขอพบสุริยะ ชาวไร่มีนัดกันที่กระทรวงอุตสาหกรรม ทวงถามราคาอ้อยและเงินตาม สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวโซนคนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับบ่าวโซนกันด้วยนะครับ หลังจากที่โรงงานน้ำตาลนั้นได้เปิดหีบกันหลายแห่งนะครับ ก็เกินครึ่งหนึ่งของโรงงานน้ำตาลทั้งหมดที่มีทั้ง 57 แห่งนะครับ ก็ได้เปิดหีบไปแล้วนั้นก็เกินครึ่งแล้วนะครับ หลังปีใหม่นะครับ ซึ่งก็จะเปิดทยอยเปิดกันครบทุกแห่งนะครับ แต่ราคาอ้อยยังไม่มีความชัดเจนนะครับ ราคาอ้อยเบื้องต้นปี 2565/66 นั้น ยังไม่มีความชัดเจนจากทางราชการกันเลยนะครับ ดังนั้นพี่น้องชาวไร่อ้อยก็อยู่ไม่ได้นะครับ จึงต้องขอพบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ ล่าสุดนั้น สี่องค์กรชาวไร่ยื่นหนังสือขอพบสุริยะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม หวังเดินหน้าอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย วอนช่วยเหลือเงินสนับสนุนเพิ่มค่าตัดอ้อยสดจาก 120 บาทต่อตัน เป็น 150 บาทต่อตัน ในฤดูการหีบปี 2565/66 ที่กำลังหีบอยู่นี้ เหตุต้นทุนพุ่งกระฉูด ทั้งค่ารถตัด รถขน ค่าปุ๋ย และอื่นๆ อีกมากมาย พร้อมขอเร่งรัดการกำหนดราคาอ้อยและระเบียบต่างๆ ให้เป็นไปตามกฎหมายโดยเร็วนั่นเองนะครับ ซึ่งนายนราธิป อนันตสุข หัวหน้าสำนักงานสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย ได้เปิดเผยว่าในขณะนี้สี่องค์กรชาวไร่อ้อย ได้แก่สหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย ชมรมสถาบันชาวไร่อ้อยภาคอีสาน สหสมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย และสมาพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย ได้ทำหนังสือขอนัดพบนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม เพื่อหารือภาพรวมอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย โดยเฉพาะต้องการให้รัฐพิจารณาโครงการช่วยเหลือตัดอ้อยสดเพื่อลดฝุ่น PM 2.5 ฤดูการผลิตปี 2565/66 เป็น 150 บาทต่อตัน จากเดิมที่รัฐสนับสนุนต่อเนื่องอยู่ที่ 120 บาทต่อตัน เนื่องจากต้นทุนชาวไร่อ้อยในฤดูผลิตนี้ปรับตัวสูงขึ้นเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ฤดูการผลิต 2565/66 ต้นทุนชาวไร่อยู่ราวๆ 1,400 บาทต่อตัน จากค่ารถบรรทุกที่ขยับมาอยู่ที่ 190 บาทถึง 200 บาทต่อตัน จากเดิม 160 บาทถึง 180 บาทต่อตัน ค่ารถตัดอ้อยจากการที่ต้องตัดอ้อยสดเฉลี่ยขณะนี้อยู่ราวๆ 230 บาทต่อตัน จากที่ผ่านมาไม่ถึง 200 บาทต่อตัน ค่าปุ๋ยจากกระสอบละ 800 ถึง 900 บาทก็สูงขึ้นถึง 1,700 บาทถึง 1,800 บาทเลยทีเดียว ซึ่ง สิ่งเหล่านี้นะครับล้วน กดดันต้นทุนที่สูงแต่หากพิจารณาองค์ประกอบที่จะนำมาคำนวณราคาอ้อยขั้นต้นฤดูการผลิต ปี 65/66 เฉลี่ยคาดว่าจะสูงกว่าปีก่อนที่อยู่ระดับ 1,070 บาทต่อตันเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ก็ถือว่าไม่คุ้มกับต้นทุนของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ นอกจากนี้จะหารือถึง แนวทางการกำหนดราคาอ้อยขั้นต้นฤดูการผลิต ปี 65/66 ราคาอ้อยขั้นสุดท้ายปี 64/65 แนวทางการส่งเสริมการตัดอ้อยสดและบทลงโทษตัดอ้อยไฟไหม้ ที่ยังไม่ได้ข้อยุติทั้งนี้เนื่องจากปัจจุบัน 57 โรงงานน้ำตาลได้ทยอยเปิดหีบอ้อยตั้งแต่ 1 ธันวาคมเป็นต้นมาแต่ขั้นตอนต่างๆตามกฎหมายยังไม่คืบหน้าทำให้ขณะนี้3สมาคมโรงงานน้ำตาลได้พิจารณากำหนดราคาอ้อยขั้นต้นปี 65/66 ที่อัตรา 1,080 บาทต่อตันน้ำความหวาน 10 CCS เพื่อทดลองจ่ายให้ชาวไร่ไปก่อนจนกว่าจะมีประกาศอย่างเป็นทางการโดยราคาดังกล่าว ยึดราคาเขตต่ำสุดเช่นเดียวกับราคาอ้อยขั้นสุดท้ายปี 64/65 ที่บางโรงงานได้สำรองจ่ายบางส่วนขณะที่การกำหนดระเบียบไฟไหม้ก็ใช้หลักการเดิมไปก่อนเช่นกันคือให้หักค่าอ้อยไฟไหม้ตันละ30 บาทเข้ากองทุนอ้อย ไม่ช่วยเหลือ อ้อยสดตันละ120 บาทสำหรับ ผู้ที่ตัดอ้อยเผานั่นเองนะครับ ซึ่ง พี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับก็มีการ นัดกันนะครับจะขอเข้าพบนายสุริยะ จึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวง อุตสาหกรรมนะครับซึ่งพี่น้องชาวไร่อ้อยก็มีนัดกันวันที่ 26 ธันวาคม 2565 นะครับ ว่าจะเดินทางไปที่ กระทรวงอุตสาหกรรมสักครั้งเพื่อขอพบนายสุริยะ หารือทวงถามเงิน ที่จะประกาศคือราคาอ้อยเบื้องต้นปี 65/66 และเงินอ้อยเบื้องสุดท้าย ปี 64/65 นะครับที่ยังไม่คืบหน้าเลยทีเดียวก็หวังว่า กระทรวงอุตสาหกรรมจะ เล็งเห็นความสำคัญของพี่น้องชาวไร่อ้อย กันอย่างแท้จริงนะครับ ซึ่งคณะกรรมการต่างๆที่จะคำนวณราคาอ้อยเบื้องต้นและเบื้องสุดท้ายหรือกำหนดทิศทางต่างๆก็รอปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมเซ็นแต่งตั้งคาดว่าหลังปีหน้าน่าจะมีคณะกรรมการครบถ้วนนะครับต้องรอกันต่อไป